สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวการเที่ยวเชียงใหม่โดย ป้าไก่กับลุงแอ๊ดนะครับ อันนี้คือโรงแรมที่พักของเรานะครับ อาตอนนี้เราก็ลงมาทานอาหารเช้านะครับ เป็นโรงแรมที่ร่มรื่นมากนะครับ
โรงแรมที่พักนะครับ
สำหรับสถานที่ตั้งของโรงแรมนี้ก็อยู่บริเวณเมืองเก่านะครับ อยู่แถวๆประตูท่าแพนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ สภาพข้างในค่อนข้างจะดีนะครับ
สวัสดีครับ คุณจิรชยา
สวัสดีครับ
ตอนเช้านะครับ เรากำลังทานอาหารเช้ากัน รออาหารเช้ายังโรงแรมที่พักคืนแรกนะครับ เคาน์เตอร์เช็คอิน Spice House Garden อันนี้คือ สัญลักษณ์นะครับ เอาไหม เอ
วันนี้เรานั่งรถแดงเที่ยวนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่แปลกๆไปอีกอย่างหนึ่งจากที่เราเคยเช่ารถขับครับ จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยววันนี้นะครับ เราจะไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดต้นเกว๋นนะครับ วัดต้นเกว๋นตามรอย กลิ่นกาสลอง
กลิ่นกาสลอง
นางเอกคนชื่ออะไรแม่
มาม่าก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> สวยๆสงบดีครับ
เป็นการสงบดี
สงบร่มรื่นมาก ตรงนี้นะครับ วัดต้นเกว๋นหรือวัด
อิน
อินทราวาส
สำหรับประวัติวัดต้นเกว๋นนะครับ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากาวิโลสุริยวงศ์นะครับ ในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับต้นเกว๋นก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ในภาค ภาคเหนือนะครับ แล้วก็เป็นชื่อในภาษาล้านนานะครับ ต่อมาก็
อาจจะมา
เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทราวาสนะครับตามชื่อเจ้าอาวาสนะครับ
วิดีโอนะครับ
แล้วก็บวกกับชื่อวัดนะครับ
ครับ
หลังจากทำบุญแล้วก็กราบพระประธานเสร็จนะครับ เราก็ออกเดินทางท่องเที่ยวต่อไปครับ